หลังจากที่มีการเผยแพร่เอกสารประกวดราคาก่อสร้างโรงไฟฟ้าและท่าเทียบเรือ พร้อมสายพานลำเลียงถ่านหินนะคะ ก็ทำให้ทางเครือข่ายคนสงขลาปัตตานีไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา เตรียมเดินหน้าคัดค้านโครงการครั้งใหญ่ค่ะ เครือข่ายคนสงขลาปัตตานีไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา จังหวัดสงขลาประชุมกำหนดการเคลื่อนไหวนะคะ หลังจากพบการเปิดจำหน่ายเอกสารประกวดราคาด้านเทคนิคและราคาสำหรับโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม และกำหนดยื่นซองประกวดราคาในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ส่วนการว่าจ้างการก่อสร้างท่าเทียบเรือและระบบสายพานลำเลียงถ่านหิน จะเปิดจำหน่ายเอกสารประกวดราคาในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม และกำหนดยื่นซองประกวดราคาในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ โดยทางกฟผ.ระบุว่าโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาต้องเริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าอีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้า จึงต้องเริ่มจัดหาผู้รับเหมานะคะ เพื่อออกแบบจัดหาอุปกรณ์ และก่อสร้างโรงไฟฟ้า คู่ขนานไปกับขั้นตอนการพิจารณารายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ อี เอช ไอ เอ ค่ะ ด้านแกนนำเครือข่ายคนสงขลาปัตตานีไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาเตรียมจัดกิจกรรมและออกแถลงการหยุด อี เอช ไอ เอ ที่ตำบลปากบางอำเภอเทพาในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ เพราะเชื่อว่าโครงการนี้จะส่งผลเสียทั้งด้านมลพิษและวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ค่ะ